บรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน on site ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมการเปิดการเรียนการสอนแบบ on site ซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมศกนี้นั้น พามาดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา นายชัดชัย พุทธสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการประชุมบุคลากรการศึกษาและอาจารย์ที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการเปิดการเรียนการสอนแบบ on site โดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข
โรงเรียนเราก็เตรียม เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วว่าในทั้งห้องเรียนทั้งโรงอาหารสถานที่นะครับตามมาตรการที่สาธารณสุขกำหนดทั้ง ยี่สิบ ข้อนะครับเราได้จัดทำนะครับเตรียมความพร้อมเอาไว้จากคณะกรรมการที่เราได้ประชุมเตรียมกันมาตลอด
โรงเรียนยังมีแผนบุคลากรทดแทนหากพบว่ามีอาจารย์ผู้สอนติดเชื้อโควิดต้องกักตัวทันทีและมีอาจารย์สอนทดแทนเพื่อไม่ให้การเรียนการสอนหยุดชะงัก
บริหารจัดการการพัฒนาโรงเรียน นะครับทางทีม
โดยขณะนี้บุคลากรของโรงเรียนฉีดวัคซีนครบสี่เข็มทุกคน
ประชาสัมพันธ์จะมีอะไรพบกับพวกเราหรือว่าแนะนำคนต่อไป
และขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน
นะครับมีเครือเครือข่ายในกลุ่มไลน์
ฉีดวัคซีน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและเด็กนักเรียน
ที่รวดเร็ว นะครับในเพจโรงเรียนนะครับเฟซบุ๊กของโรงเรียน
ได้รับวัคซีนแล้วสองเข็ม คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ
นะครับอันนี้เราเราประชาสัมพันธ์อยู่
สำหรับโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทราที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ปีนี้เป็นปีที่มีอายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี มีเด็กนักเรียน สามพันหกร้อย คน อาจารย์และบุคลากรการศึกษาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ขณะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า ช่วงนี้มีบรรดาผู้ปกครองนำบุตรหลานมารับการฉีดวัคซีนแบบ walk-in จำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดการเรียนการสอนแบบ on site
โดยเฉพาะผู้ปกครองที่มีบุตรหลานใกล้เปิดเทอมนะครับขอให้พาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนได้นะครับที่ สถานพยาบาลใกล้บ้านท่านก็ได้ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนรพสตใกล้บ้านนะครับหรือจะมาที่หน่วยฉีดกลางของเราก็ได้นะครับที่โรบินสันนะครับเราเปิดฉีดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับขอให้มาได้นะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ
สำหรับการให้บริการฉีดวัคซีนแบบ walk-in จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมศกนี้ และผู้รับการฉีดวัคซีนสามารถเลือกชนิดของวัคซีนได้อีกด้วย